สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องพลอยนะคะในช่อง YouTube Ford by Ploy ค่ะ วันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้ากระบะ 4 ประตูนะคะขับ 4 ที่ถูกที่สุดในตลาดค่ะ คันนี้นะคะคือเจ้ารุ่นสปอร์ตนั่นเองนะคะ จากราคาจัดจำหน่าย 1,89,000 นะคะ วันนี้เราไม่ขายค่ะ ขายเพียง 1,49,000 เท่านั้นนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะแบบ 6 สปีดค่ะ เครื่องยนต์ของเขานะคะเป็นแบบ 2.0 เทอร์โบเดี่ยวแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงบิด 405 นะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงมาชมกันค่ะ มาดูตัวรถกันเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ แบบรวงผึ้งระบายความร้อนได้ดีแบบนี้เลย มีโลโก้ฟอร์ดอยู่ทางด้านตรงกลางนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำนะคะ พร้อมกับกันชนหน้านะคะ ที่เป็นเหมือนกับตัว H นะคะ สีเทาดำเช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงเจ้ากันชนทางด้านฝั่งนี้ด้วย สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะตัดกับทางด้านหน้าที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ให้มิติดูสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ให้แสงส่องสว่างได้ดีเลย แล้วก็มาพร้อมกับ Daylight นะคะ ที่เป็น C clamp แบบนี้ค่ะสำหรับ Daylight นะคะ ก็จะติดตลอดนะคะ เมื่อเราสตาร์ทรถนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกของเขาก็เป็น LED นะคะคันนี้ทางด้านล่างมีห่วงลากจูงมาให้ 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้จะเชื่อมกับแชสซีมาให้เลยนะคะ สามารถใช้ลากจูงได้เลยนะคะ แข็งแรงทนทานค่ะ และในส่วนของทางด้านข้างนะคะคันนี้จะมีคิ้วล้อนะคะ ขนาด 3 นิ้วมาจากโรงงานนะคะ พื้นผิวของเขาจะเป็นพื้นผิวขรุขระนะคะ กันรอยขีดข่วนได้ดีเลยตัวของแม็กยางนะคะคันนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255/65 นะคะ ตัวลายแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ ลายสวยมากเลยค่ะ ทางด้านข้างก็จะมีบันไดข้างนะคะ มาจากโรงงานรถยกสูงของฟอร์ดทั้งหมดจะมีบันไดข้างมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเราล็อกรถนะคะ หูกระจกก็พับด้วยนะคะ แล้วก็มือเปิดนะคะสำหรับคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบ smart keyless นะคะ เราไม่ต้องหยิบกุญแจออกมานะคะ สามารถ touch ตัวนี้เพื่อเป็นการล็อกรถนะคะ แล้วก็สอดมือเพื่อเป็นการปลดล็อกรถได้นั่นเองค่ะ ทางด้านท้ายนะคะ ตัวนี้เลย ช่วงล่างของเขานะคะ จะเป็นแหนบซ้อน 4 ชิ้นนะคะ สามารถบรรทุกได้ถึงตันกว่านะคะ มาพร้อมกับโช้คนะคะ ที่เป็น monotube นะคะ เป็นโช้คไขว้ด้วย นี่ค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าสปอร์ตขับ 4 นะคะ จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะคะ ในส่วนของขับ 2 นะคะ จะเป็นหน้าดิสหลังดับนะคะ นี่เลย จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายนะคะ ในการหยิบของนะคะ ที่ทางท้ายกระบะได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ในส่วนของไฟท้ายคันนี้จะเป็นแบบ LED มาให้นะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ อยู่ทางด้านนี้ มาพร้อมกับกล้องหลังนะคะ ที่ใต้โลโก้ Ford นะคะ แล้วก็กันชนท้ายแบบนี้มาให้ค่ะ สำหรับตัวฝาท้ายคันนี้จะเป็นแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ เปิดแล้วน้ำหนักเบานั่นเองค่ะ น้องพลอยพาไปชมภายในต่อค่ะ สำหรับภายในของคันนี้นะคะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังมาให้จากโรงงานนะคะลายก็จะเป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้มาให้เลยนะคะ ตัวเบาะจะมีจุดยึดคาร์ซีทแบบ ISOFIX มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังแบบนี้ค่ะกับ ที่เสียบนะคะอะแดปเตอร์1จุดค่ะสำหรับแอร์หลังนะคะ อุณหภูมิจะเท่ากับฝั่งคนขับนะคะ ส่วนทางด้านหน้าจะแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ทางด้านหน้าก็จะเป็นเบาะนะคะ ทรงสปอร์ตเข้ารูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้มาให้ด้วยนะคะ การสตาร์ทรถจะเป็น push start นะคะ ก็คือเหยียบเบรกกดปุ่มนี้สตาร์ทรถได้เลยค่ะ พวงมาลัยของเจ้าคันนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้ถึง4ทิศทางนะคะ เรากดสลับทางฝั่งซ้ายนะคะ เอาลงขึ้นดึงเข้าถอยออกแบบนี้ได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของปุ่มนะคะของพวงมาลัยทางฝั่งขวานะคะ จะเป็นปรับจอหลังพวงมาลัยนะคะ3ขีดเข้าเมนู3ขีดเข้าเมนูแบบนี้นะคะ เรากดขึ้นลงที่ปุ่มโอเค เข้าเมนูแล้วก็กดย้อนกลับที่ปุ่มนี้ค่ะ มีเลื่อนเพลงนะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อโทรศัพท์วางสายปุ่มนี้รับสายที่โอเคค่ะ ทางฝั่งซ้ายนะคะ จะมีลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงนะคะสำหรับการสั่งงานด้วยเสียงนะคะ สั่งได้เลยว่า FM เท่าไหร่นะคะ โทรออกหาใครนะคะ หรือว่า แอร์อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control เซตค่าความเร็วในการขับขี่นะคะ ตัวนี้เราจะเปิดระบบที่ปุ่มนี้นะคะ จะมีคำว่าเซตขึ้นที่หน้าจอมาให้ ถ้าตอนนี้เราขับที่ 80 นะคะคำว่าเซตจะเลขเป็นเลข 80 นั่นเองค่ะ เราก็เพิ่มลดความเร็วนะคะ ด้วยการกดขึ้นลงตัวนี้นั่นเองค่ะ ถ้ากดขึ้นนะคะทีละ1ก็จะขึ้นทีละ1แบบนี้ แต่ถ้ากดค้างมันจะขึ้นลงทีละ10นะคะ ตัว Cruise Control ตัดการทำงานทุกๆการเหยียบเบรกนะคะ ถ้าเราอยากให้ค่าเดิมกลับมาเรากด reset ตรงนี้กลับมาได้เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น limit ความเร็ว ถ้าถึงความเร็วที่เรากำหนดมันจะฝืนเท้านะคะนี่เลย จะเริ่มทำงานที่ 20 นะคะ เดี๋ยวน้องพลอยลองเลื่อนให้ดูนะ อันนี้เรากดทีละ1นะ แล้วก็กดค้างจะขึ้นทีละ10แบบนี้นั่นเองค่ะ ถ้าจะปิดนะคะ ก็กดครั้งหนึ่งนั่นเอง ตัว Cruise Control ก็เหมือนกันนะคะ ปิดก็กดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของจอกลางของเขานะคะ จะเป็นหน้าจอสีสัมผัสขนาด 10 นิ้วแบบนี้มาให้เลยนะคะ ใหญ่ ๆ เลย เข้าฟังก์ชันเมนูนะคะ ที่เป็นรูปรถ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะสำหรับคันนี้ก็ สามารถตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยได้นะคะรองรับ 2 ภาษานะคะ
ตั้งเป็นภาษาไทย
แล้วก็สำหรับปุ่ม 6 จุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อวิทยุโทรศัพท์นะคะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆสำหรับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลยนะคะ ตัวนี้เปิดแมปในโทรศัพท์ขึ้นจอได้เลย ทางด้านล่างจอลงมาก็จะมีในส่วนของ Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ พร้อมที่เสียบ USB Type A Type C มาให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีปุ่มกันพลิกคว่ำให้ด้วยนะคะ แล้วก็ auto start stop นะคะ เป็นการ ประหยัดพลังงานนะคะ ดับเครื่องยนต์นะ เวลาเราจอดนิ่งนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโหมดออฟโรดนะคะ เราสามารถกด diff lock นะคะ ที่หน้าจอนี้ได้เลยนี่ อันนี้คือเราเอา diff lock ออกนะคะ อันนี้คือ diff lock คือล็อกทางด้านท้ายนะคะ เราล็อกเฟืองท้ายนะ เผื่อว่ามีล้อหนึ่งตกโคลนนะคะอันนี้เราล็อกล้อสองล้อนะคะ ให้มันปั่นไปพร้อมกันกำลังก็มากขึ้นนะคะ มีโหมดลงเขาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยในการจับเบรกนะ ตอนนี้นะคะ อันนี้มีการบอกล้อด้วยนะว่าล้อเราเอียงกี่องศา ตัวรถเอียงไหมยังไงนะคะ ตอนนี้เราเอาล้อเอียงอยู่นะคะ ประมาณ 20 องศาแบบนี้นี่เอง ก็จะขึ้นค่าแบบนี้มาให้นะคะ ในส่วนของด้านข้างๆนะคะ จะมีการปรับนะคะ ขับ 2 ขับ 4สำหรับ2 high กับ 4 high นะคะ เรากดได้เลยขณะขับขี่ แต่ว่าถ้าเป็น 4 low เราต้องเข้าเกียร์ N ก่อนนะคะ ถึงจะใช้งานได้ แล้วก็มีการปรับโหมดการขับขี่เราใช้วิธีการหมุนนะคะ ตัวโหมดนะคะจะขึ้นมาที่จอหลังพวงมาลัยแบบนี้นะคะ นี่เลย ก็จะมีโหมดปกติ โหมดประหยัดนะคะ โหมดลากพ่วง โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของโหมดทราย สำหรับโหมดโคลนร่องกับโหมดทราย อันนี้ของเขาจะปรับที่ตัวขับสี่ให้เราอัตโนมัติเลยนะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เรามาปลดปกติเนี่ยค่ะ เขาก็ปรับเป็นขับ 2 ให้เราแล้วนะคะ ตัวนี้ และในส่วนของเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบ 6 สปีด จะมีโหมด M ให้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับโหมด manual นะ เราสามารถบวกลบที่หัวเกียร์แบบนี้ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรับชมนะคะ เจ้าสปอร์ตขับ4คันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ตอนนี้ราคาพิเศษสุดๆนะคะ ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 061-662-4169 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์นะคะ ทางด้านนี้ได้เลยนะคะ วันนี้กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย